ต้นไม้สีเหลืองสวยมากเลย เช้านี้เราอยู่ที่บ้านฤดูร้อนค่ะ เรายังไม่ปิด ปกติเราปิดแล้ว เราชอบมา นอนตากอากาศแบบเย็นๆ จุดไฟ เอาไออุ่น เราไม่ได้นอนบ้านหลังใหญ่นะคะ เรานอนห้องเล็ก ที่เราทำขึ้นมา ห้องเล็กๆมันจะอุ่นกว่า เพราะอากาศข้างนอกมัน มันยังไม่ติดลบค่ะ แต่มันก็ต่ำมาก อันนี้ฟืนเรา ดีนะที่เขาเอาเขามาไว้ตรงนี้ ไม่ได้เอาตากฝนไว้ และแฟนก็จะทำเป็นชิ้นเล็ก จากธรรมชาติ จากไฟ ที่เราก่อ อันนี้ห้องรับแขกของเรา ฝนตกนะคะข้างนอก แต่พรุ่งนี้เขาบอกว่าอากาศดีขึ้น แต่วันเสาร์อากาศดีมากเขาบอก ข้างนอกทางเข้ามานะคะ อันนี้ค่ะ บ้านฤดูร้อนนะคะ ไม่ใช่บ้านที่เราอยู่ในฤดูหนาวนะคะ ห่างจากตัวเมืองก็ ร้อยยี่สิบกิโล กำลังขับรถพอดีเลย ปกติเราปิดแล้วนะคะเนี่ย แต่เรามีญาติเราก็เลยไม่ปิด เราก็มา เป็นเพื่อนเขา ฟืนใช้เยอะค่ะช่วงนี้ แต่ปีนี้เราตัดฟืนใช้เองด้วย จะให้ดูสภาพครัวเรานะคะ เล็กๆ บ้านฤดูร้อนนะคะ เราว่าจะเปลี่ยนครัว เราก็เสียดายเงิน เพราะเรามาแค่ช่วงฤดูร้อน ข้าวของเรา แต่เรานอนห้องเล็กค่ะ ด้านนอก ห้องเล็กๆ มันใช้ไฟน้อย ถ้านอนเรือนหลังใหญ่มันก็ใช้ไฟเยอะ อันนั้นเป็น โรงจอดรถบ้านนะคะ แต่ก่อนมีรถบ้าน ขายรถบ้านก็มาซื้อแบบ ลากค่ะ โดยภาษีมันไม่แพง รถบ้านมันภาษีแพง อย่างเงี้ยฟืน เอาไออุ่น ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เจอปัญหาแย่ๆ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยเร็ว